จะทำให้สติตั้งมั่นขึ้นมานี่ ต้องทำไงครับหลวงพ่อแล้วทำนานไหมครับ
ดูลม
อืม
ข้ามขั้นตอนไม่ได้ การภาวนาจะข้ามขั้นตอนไปคิดเอาไม่ได้ต้องทำตามขั้นตอนตาม ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน สอนท่านแนะนำไปเลยคือมีสติอยู่กับลม มีสติอยู่กับลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก ถามว่านานไหมจะนานไหมจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ยมันก็อยู่ที่เราว่าเรามีสติตั้งมั่น เรามีสติอยู่กับลมมากขนาดไหนถ้ามีสติอยู่กับลมมากๆเราก็สามารถมีจิตตั้งมั่นขึ้นมาได้ มันก็เป็นตามขั้นตอนของมันอยู่มันมีเขาเรียกว่ามีอะไรนะมีเลเวลของมันมันความละเอียดของจิตนั่นนะ มันต้องภาวนา ภาวนาก็คือพัฒนาไง ถ้าเราไม่พัฒนาขึ้นมาเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า มันจะอยู่ตรงไหนมันจะช้าจะเร็วจะง่ายยังไง เราต้องพยายามพัฒนา เราบวชมา เรียนมาอยู่กับวัดไม่ว่าแม่ชีไม่ว่าพระ ที่เรามาเนี่ยก็เรามาเพื่อพัฒนาจิตใจตัวเองจากสิ่งที่เราไม่รู้พยายามทำให้มันตื่นรู้ให้ได้ ไม่ใช่ว่าเรา มาบวชก็บวชอย่างนั้นแหละเอาเวลาเอาพรรษาเอา ระยะเวลาอยู่บวชนานมันก็จะนานโอ้ยบวชให้ตายมันก็ไม่เป็นไรเห็นไหม สีกาเอาไปกินหมดนะ เพราะว่า บวชนานแล้วบวชไม่ภาวนามันก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าภาวนาแล้วจิตใจเราตั้งมั่นขึ้นมาแล้วรู้ดีรู้ชั่วรู้ดีรู้ชั่วนะจิตตั้งมั่นขึ้นมาแล้วมันไม่สามารถที่จะ มาทำลายได้หรอก ฐานจิตตัวนี้นะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านรับรองได้ว่าถ้าเกิดภาวนาแล้วถ้าถึงจุดจุดหนึ่งแล้วไม่สามารถที่จะตกต่ำได้หรอก คือไม่เสื่อมหรอก
ครับ ถ้าไม่มีสมถะจะเข้าถึงธรรมเบื้องต้นได้ไหมครับหลวงพ่อ
ไม่มีสมถะเข้าในต้น เข้าได้ทำไมจะเข้าไม่ได้ ทำเบื้องต้นก็มันก็ จิตตั้งมั่นนี่แหละคือเข้าทำถึงขั้นต้นได้ เป็นแนวทางที่เป็น องค์คุณแห่งมรรคแล้ว คือทำจะให้จิตตั้งมั่นขึ้นมานี่แหละ ตั้งมั่นแล้วรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในจิตใจ มันเห็นปุ๊บมันก็วางปั๊บเห็นปุ๊บมันก็วางปั๊บถ้าเกิดจิตตั้งมั่นขึ้นมาแล้วนะ มันวางของมันเองมันรู้ของมันเองนั่นแหละคือธรรม แต่เราไม่เอ่ยชื่อใช่ไหมว่าธรรมชั้นไหนชั้นไหน ถ้าเห็นอย่างนั้นได้นั่นแหละคือธรรม ธรรมก็คือความจริงไงเห็นความจริงเห็นความเป็นจริงนั่นแหละ เห็นจากว่าเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ มันเกิดขึ้นมาแม้แต่ในจิตในใจของเรามันก็ไม่ใช่ความจริง มันไม่มีอะไรจริงหรอก มันก็เป็นอย่างนั้นของมันอยู่แล้ว ก็อานาปานสติเหมือนเดิมแหละ ทำตามขั้นตอนที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน สอนที่ท่านกล่าวไว้พระพุทธเจ้าท่านได้กล่าวไว้ว่าอานาปานสติเป็นวิหารธรรมของเราตถาคตท่านก็บอกชัดเจนเลยนะ วิหารธรรมก็คือที่อยู่ของใจไง หลักใจเนี่ย ของพระองค์ท่านก็คืออานาปานสติ ท่านก็บอกอยู่นะ พระอริยเจ้าทั้ง ทุกองค์ทุกท่านก็อยู่กับอานาปานสตินี่เป็นหลัก